อ่ะครับมาดูว่าโซนในการขายรถของเต็นท์มังกรคือข้างหน้าคือรถที่พร้อมเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนี่ก็จะประมาณนี้ครับเต็มพื้นที่ทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีโซนรถเก่า ทางนู้นเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็โซนรถ เพิ่งเข้ามาใช่ไหมทางนั้นคือรถตรงกลางคือรถที่เพิ่งเข้ามาคือยังไม่ได้เก็บงานส่วนมากเวลาที่ผมจะรีวิวผมจะไปรีวิวตรงรถที่เพิ่งเข้ามาคืออยากให้เห็นสภาพที่ยังไม่ได้ปรับอันนี้คือพวกนี้ปรับสภาพเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมขายหมดแล้วลูกค้าก็ยังอยู่ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนี่มีรถเก๋งรถตู้ รถ7ที่นั่งรถเก๋งเล็กดีแม็กรีโวเยอะอยู่นี่ดีแม็กรีโวเยอะอ๋อลูกค้ากำลังจะรับรถคันนี้ลูกค้ากำลังจะรับรถเข้าไปคุยกับลูกค้าดีไหม
ได้ครับ
<laughs> แล้วก็รถตอนเดียวมีตู้ทึบไททันมีหมดทางนี้ก็เป็น7ที่นั่งก็จะจอดทางนี้ก็มีนี่ครับรับรถมาครับผม โอ้มาจากไหนครับผม อำเภอเพน ไม่ไกลมาก เห็นคือได้มาซื้ออยู่ดิครับ เพราะ
เห็นผู้ใด มาซื้อก็ว่าแต่มันดีมันดีก็เลย
อ๋อไม่เป็นไร ซื้อเงินสดหรือซื้อไปยังไงนี่ซื้อเงินสดไปเลยเท่าไหร่ครับคันนี้ฮะ
490,000
490,000ตัวยกสูงรถปี2 ปีแล้วนะครับมันบอกรถใหม่ๆได้แม็กไม่ยังไม่ให้เรียบร้อยหมดแล้วอันนี้รอรับรถสวัสดีครับอันนี้มาน้ำกันครับอ๋อใจอ๋อนี่บอกครับกำลังรอจ่ายเงินนี่บอกครับ
ครับจ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ อ๋อกำลังทำประกันให้อ๋อ ขอบคุณหลายเห็นจากคนแนะนำหรือว่าเห็นจากเพจจาก Facebook หรือจากไหน
เชิงเห็นในเพจเชิงไทบ้านก็มาซื้อ
อ๋อไทยบ้านก็มาซื้ออ๋อไทยบ้านหลายคนมาซื้ออยู่นี่
หลายคนแล้ว
โอ้ยขอบคุณ <laughs> อันนี้ก็เวลาเลิกงานแล้วนะ5 โมงกว่าแล้วอันนี้มารอรับรถเดี๋ยวพาไปดูรถขอบคุณหลายครับพ่อครับครับครับคุณครับ
เรื่องเที่ยวก็คุยดีแนะนำดีนี่แล้ว
นั่นป่ะครับ
แม่นครับ
โอ้ยเซลล์แนะนำดีคุยดีพ่อแกบอก <laughs> 400,000 ไปปลายว่างั้น คันนี้แกซื้อเงินสดไปรถได้โฉมใหม่ได้ฉลามแล้วฟันฉลามมาแล้วเทาแลมโบยกสูงเห็นไหมแม็ก ผมเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยเห็นไหมแม็กมือหนึ่งยางมือหนึ่งนะคำว่าใหม่ไม่ใช่ว่าใหม่คือมือหนึ่งนะไม่ใช่ว่าแค่ใหม่นะเดี๋ยวลองไปดูทาง รถเก่าสี่ประตูตัวเตี้ยก็เยอะ รีโวเตี้ยเป็น X Series โฉมเก่าอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็ราคาไม่แรง 300,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย300,000 กว่าไททันก็300,000 กว่าเองใหม่ๆอย่างเงี้ย ยาริสเยอะวีออสเยอะอยู่ตอนนี้ครับยาริสเข้ามาเยอะมากเลยยาริสมีประมาณเกือบ30 คันให้เลือกนะยาริสทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่ MG อย่างนั้นก็งวดแค่เท่าไหร่ 3,900 อย่างนี้นะงวด 3,000 กว่าบาท มีสีเหลืองด้วย MG 3,000 กว่าบาทก็มี เป็นแคปที่เป็น X Series 4ประตู รีโวนี่ มีป้ายที่เขียนเขา QC คือผ่านแล้วจะได้มาจอดอยู่ที่นี่อ่ะตอนเดียวตู้ทึบอย่างนั้นมี ซิตี้มี ตัวเดียวกันที่แต่อันนี้ยังเป็นแม็กเดิมอยู่ อันนั้นลูกค้า ได้แม็กใหม่ยังใหม่ละ ราคาเห็นไหม499เห็นไหม อันนั้นใส่ลูกค้าน่าจะต่อลงเหลือ48หรือเปล่า หรือ4เท่าไหร่นะบ้างมีหนองบัวลำพูทางออกหนองคายทางดงลิงขอนแก่น
ครับ
โคราชชลบุรีนะอันนี้ลูกค้าเอ้ยไม่ใช่ลูกค้านี่ลูกน้องยังไม่กลับบ้านเหรอ กำลังจะกลับคนสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำงานสาขาไหน
สาขา15ไร่ครับ
แล้วเป็นเซลล์หรือเป็นอะไร
เป็นช่างครับ
เป็นช่าง
ช่างประจำสาขา
ทำงานมากี่ปีละ
1 ปีกับ 6 เดือน
1 ปี6 ปีครึ่งแล้ว <laughs> จำได้ไหมใครนี่
เสียเลข
อ๋อนึกว่าเคยเห็น <laughs>
เพิ่งเอารถไปจอดเพิ่งเรียงรถเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ
อ๋อเพิ่งเรียงรถใหม่ อ๋อนี่เขาจะเรียงเขาดูเป็นช่างดูตำแหน่งทางนี้เนาะครับอ่ะก็มียาวจากนู่น ยาวมาถึงนี่เข้าได้หลายทาง อย่างนี้ครับ7ที่นั่ง Fortuner โฉมแชมป์หรือจะเป็น Pajero ก็มีเอเวอเรสต์มีดีแม็กอย่างเงี้ยไหมเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยรีโวส่วนมากขายดีรีโวดีแม็ก นะที่จะขายดีสุดเพราะว่ามีรถให้เลือกเยอะสุดเลยเฮาแลมโบอย่างเงี้ยสอบถามราคามาได้ครับสอบถามราคาแล้วก็จะมีเซลล์เขาตอบกลับ ชอบรุ่นไหนแบบไหนเดี๋ยวเซลล์เขาส่งรูปให้ดูฝั่งนู้นก็ใช่ หมดเลย นะตั้งแต่จอดตั้งแต่ไททันจนไปถึงนู่น ฝั่งนู้นเดือนที่แล้วขายดีมากเลยแล้วต้นเดือนนี้ตั้งช่วงปีใหม่ที่ขายดีจริงๆครับ แต่ดีทุกที่นะผมไปสอบถามแล้วทุกที่ขายดีหมดหลายๆที่ขายดีหมดมันเริ่มกลับมาแล้วรถมือสองมีช่วงนึงนี้ หนัก <laughs> ตอนนี้เริ่มกลับมานี่รถเก่าจะเป็นแถบนี้พวกแสนกว่าบาทพวกไม่ถึงแสนหลักหมื่นหลักอะไรอยู่แถวนี้ครับรถเก่าลองมาเลือกดูยาวไปถึงสุดนู่น ฝั่งนู้นปิดยังสาขาทางนู้น ปิดแล้วกลับบ้านกันแล้ว5 โมงกว่าแล้วครับลองดูครับคันไหน แบบอย่างเงี้ยก็แสน เดียว แสนเดียวไอ้ข้าวหลามตัดอย่างเงี้ย พวกอย่างเงี้ยเท่าไหร่
49,000ครับ
นี่ คันนี้49,000เอง อันนี้50,000
ครับ
ประมาณนี้พวกหลักหมื่นรถตู้ นี่ก็199,000เหรอ
ใช่ครับ199,000
โอเคอ่ะนี่ครับรถเก่าก็ลองมาเลือกดูมีเชฟมีอะไรให้ด้วยลองมาเลือกดูโอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวสนใจคันไหนทักมาได้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับเต็นท์มังกรนะครับ ผมขอฝากน้ำหอมผมหน่อยนะครับ30 ml นะ Blue Dragon ของผู้หญิงก็มี Sweet Dragon ของผู้หญิงได้กลิ่นหอมๆหวานๆผู้ชายนี่กลิ่นเท่ได้กลิ่นแล้วเข้มอ่ะสาวหลงแน่นอนนะถ้าซื้อ2กล่อง690 บาทถ้าซื้อกล่องเดียว390 บาทนะฝากด้วยนะครับน้ำหอมแบรนด์ดากอนของผมเองสวัสดีครับขอบคุณมากครับ